สำบายดีพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่วัดโศกแจ้งพี่น้องวัดโศกแจ้งแม่นหยังคือพากันจับเสา
ง่ายเต้นแม่
ย้ายไปไสละบัดนี้
ง่ายพูดละแม่
จับเสาเต้นจับไปจับมา อยู่สองคนนี่แหม ย้ายไปไสเกาะ พุ่นบ่
บ่ย้ายเขานี่รถจอเขาย้ายออกแต่ก็บ่ย้ายเขาให้รถไป
รถไปไหนอ่ะ ไม่
พ่อครับ ช่วยยกเต็นท์หน่อยได้ไหม
เออ
ขอบคุณครับ
เอาโจม
เดี๋ยวเดินหน้าไปก่อนกันนะ เดินหน้าไปก่อน
ขอเรียนเปลี่ยนขอเปลี่ยนสูตรด้วยนะ
ไม่เราเข้าช่องนี้ไง เพราะว่าเดี๋ยวรถเนี่ยเขาจะออกมันเป็นทางเข้ารถไง เดินหน้าไปก่อน
ไปไป เอาตาม ที่เสร็จแล้วพี่น้องแผนกจอขึ้นต่อ งานเวทีเฮา ศาสตร์มาแล้ว ศาสตร์มาแล้ว ศาสตร์ผู้ใดต้องว่าผืนใหญ่แต่
ขอให้ทุกคนมาทำบุญวันนี้มีโภคะเหมือนท่านอาณาถบิณฑิกเศรษฐี ขอให้ทุกคนที่มาทำบุญวันนี้ รวยโชคดีนะครับมีบุญมีบารมี นะครับมีโชคมีลาภเหมือนกับพระศรีวลี ที่อยู่ นะครับณ อาลีณ ชาลีตินะชาลีติ
วันนี้บัตรหน้างาน120 บาทพี่น้อง
ไปไม่ได้ก็อธิษฐานขอให้
เหมาเพิ่น 9 วัน
ลูกมี
200เพิ่นว่า
โภคทรัพย์ มีโชคมีลาภเหมือนกับพระศรีวลีเชื่อไหมครับพระศรีวลีเดินทางไปไหน
ประตูพี่น้อง ขายบัตร
ไม่อัตคัดไม่ขัดสน พระสงฆ์ สาวกจะเดินทางไปในวัดแค นะครับ ในจำนวนมาก จะต้องมีพระศรีวลีไปด้วย พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต นะครับพระสงฆ์เหล่านั้นพระ สาวก500องค์นะครับจะเดินทางไปทางไหน จะวิ่งไปทางไหนจะต้องมีพระศรีวลีไปด้วยพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตหากไม่มีพระศรีวลีไป พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตนะครับเพราะพระศรีวลีนี่ขอพรบารมีไปณแว่นแคว้นแดนใดให้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์เงินทองอุดมสมบูรณ์ เพื่อจะทำธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ จากสมบูรณ์บริบูรณ์นี่คือพระศรีวลีทรงอนุญาตนะครับในสมัยครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงยกย่องนะครับถามว่าพระศรีวลี ก็อธิษฐานนี่แหละครับ ผมก็บอกว่าทำบุญให้อธิษฐาน ทำทานให้เสียสละนะครับ
สาดมาอีกแล้วพี่น้อง
เพียงแค่จิตเรา มีบุญมีกุศลนะครับ ดังที่ พระคุณเจ้าท่านให้เรานั่งบำเพ็ญจิตภาวนาเพียงแค่งูแลบลิ้นช้างกระดิกหู นะครับก็สามารถที่จะบรรลุได้ ตรงนี้แท้แน่นอนครับ ทำบุญและอธิษฐานเลย ใครที่จน ก็ขอให้รวย
เออเป็นตาซัง
อธิษฐาน เพราะว่าความจนนี่มันอาภัพมันอัตคัดมันขัดสน มันมีแต่ความทุกข์นะครับ เพราะว่าจะหาอยู่หากินแต่ละวันมันทุกข์มันยากมันลำบาก
เอา
เติมเน็ตด้วยแม่เติมเน็ตด้วย
ก็อธิษฐานเลยครับ
<laughs> เป็นตาซังแท้นี่แม่เอ้ย
ต่อไปนี้ขอให้ลูกไม่อัตคัดไม่ขัดสนด้วยเถิดพระเจ้าขา
มันตัวจะแม่ มันกัดบ่
ฮะ
มันกัดบ่
กัดไม่ขาดเลย
อืม
บ่กัดดอก
ใครที่รวยก็ขอให้ทำบุญในชาตินี้
ไม่มาสิ
ให้ลูกรวยทุกภพทุกชาติ
หมาไทบ้านเพิ่นนี่ล่ะ
ตลอดไปไม่อัตคัดไม่ขัดสนไม่ยากไม่จน
เออ เฮ้ย
ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครได้ผมพระเจ้าขา
มันได้กินซะแล้วบาดนี้
นะครับ ใครที่รวยก็ขอให้รวยรวยขึ้นไป
ได้กินนั่งเลยบาดนี้
ใครที่จนก็ขอให้รวยรวย
กินแล้วไปบอกเขา
เออ
ว่าฮักหลาย
<laughs> ไปเอิ้นหมู่มาติกูได้กินขนมว่าติ พุ่นอยู่พุ่นว่าติอยู่นำหมอลำ
เล่นไปบอกเขาว่าฮัก
เออ เอ้ยสิวางไหนเนาะเพิ่นเอ้ย
หมูปิ้งเหรอ
หมูปิ้ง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 
เจ้าเปิดเมียแล้วบ่เมียได้กินแล้วบ่เมีย
สิวางใดก็ถ้าหมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งลูก ปิ้งหมูปิ้งไป
กินขนม
บ่กินเลยติบ่กินเลย
น่าไหม แม่
บ่กิน
บ่อยาก
กินแต่ปิ้งไก่ บ่กิน บ่กิน
บ่ผัก
เอาบ่กิน กินแต่ปิ้งไก่ เห็นอยู่อั่นแม่นั่งอยู่กันเทิงรถ เขาเจ้า ขี่มาเพิ่นขี่ซาเล้งมานำกับเจ้าของเพิ่น
นะครับ สามโลกนะครับ มันเร็ว นะครับ สามโลก พระภูมิเจ้าที่เจ้า
คนนี้บ่
พระแม่ธรณี
เป็นหยังเฮ็ดหยัง
ขอท่าน
เนี่ยได้7 มื้อ 330 บาท โอ้ย เติมไปเพียงหาเงินได้บ่ไกล
<laughs> เออ เดือนละจักบาทก็ถ้า
บอกใส่รายเดือนก็บ่ได้
ใส่รายเดือนมันจั่งประหยัด
เอารายเดือนก็ได้ เอาเดือนจักบาท
โอ้ รายเดือนต้องเปลี่ยนซิมใหม่
การค้าขอให้เจริญก้าวไกล จะทำกิจการใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮง รวยรวย ปังปัง ให้เงินไหลมากอง ขอให้ทองไหลมา
เอาซิมอยู่เซเว่น
ทรัพย์สินเงินทองไม่
ซื้อซิมอยู่เซเว่นบาท
อันนี้โทรศัพท์ของมันไม่กิน แต่ว่าร้านเก่าไม่ได้นี่
3 วันดี 4 วัน
เดี๋ยวไปไหนน่ะ
นะครับ
เดี๋ยวไปห้องน้ำ
แต่คนที่โพเงินโพทอง มาเป็นโพจำลอง
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาไปใส่ละ
นะครับ ใครมาเขาก็ ใครมาเขาก็ใครมาเขาก็
ได้บ่
เห็นล้อรถ
แต่งตัวให้พ่อให้แม่นะครับ จะทำบุญไว้เถิดจะเกิดผล ทำบุญไว้เถิด เราจะไม่ยากไม่จน เราจะไม่ต่ำกว่าคน เราก็จะไม่จนกว่าใคร ดังพุทธภาษิตที่บอกว่า สุโข ปุญ
เห็นล้อรถเขาลอดอันลอดป่อง เพิ่นว่าแม่นหยัง
ควรจะนำสุขมาให้
ได้บ่
สาธุ สุขใจรับทำไปเลย ท่านที่ได้เดินทางมาถึงยังบริเวณ
เร็วบ่เนี่ย เร็วบ่
ของเราแล้วนะครับ ก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย
เอามันก็บ่
อ้าวผู้หนูนี่ได้จักตัวบ่นี่
โอ้ยเขาเถียงงานแล้ว
ฮะ
บุญไม่เคย
นี่ประมาณนี้
บุญไม่เคยแบ่ง
มื้อนั้นพากันไปใส่บ่มื้อนั้นคือว่าเขาเจ้าได้
เสียงมันดังมันบ่ออก
บุญไม่เคยแบ่งว่าคนรวยทำได้
หลายแท้ มื้อพักแรมน่ะ
คนจนทำไม่ได้
บ่ได้ไปใส่บ่
บุญไม่เคยแบ่งแยก
ทีมงานนั่นประดับเขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าได้
โอ้ย ไปใส่ได้อยู่
เมื่อเรารวยเรา
ตัวหนึง
ได้บ่ท่า
ก็
เลยตัวหนึง
คือว่าเขาเจ้าได้ห้าหกตัวพุ่น
เราจะได้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
มื้อพักแรมอยู่ปางกูแหม
เมื่อเราจน เราต้องขยัน
บ่แม่นหมู่บ้านนี่เด้ มื้ออยู่ปางกูแหม
ขยัน
แม่น
นะครับขยัน
เออ
ที่โอถ้าไปใส่
เก็บเกี่ยวขยันตักตวง
เขาเจ้าได้หลาย ห้าหกตัวคือว่าซั่น
ขยันสะสมบารมี
หนูหลาย
เหมือน
เพิ่นว่า
ได้มาจอนฟัน
น้ำที่ หล่นมาจากฟากฟ้า
นั่นแหล้ว
ไอ้ยังว่าเราได้ไอ้แซก
นะครับลงมาใส่ตุ่มเราเอาภาชนะรอง
เออ จะได้ฮอดจอดฟ้อนได้ฮอดหนู
แม้น้ำฝนมันจะหล่นมาทีละหยดทีละหยด
แม่กินข้าวแล้วเตี๋ย
แม่กินแล้ว
บนหลังคาเราก็เอาตุ่มเราเอาภาชนะรอง
ปลาเผา
ถ้าน้ำใส
<laughs> ค่ะ
บุญกุศลที่เราทำก็เหมือนน้ำฝนที่หล่นลงมา
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เปรียบเสมือนเราที่ได้เอา ตุ่มหรือภาชนะรอง
สำบายดีพี่น้อง